พลิกดูคดีโกง คุก 15 ปีอดีตปลัดอบต.ลาดบัวขาว หนีคดีแต่ถูกรวบตัวได้ 26 กรกฎาคม 2567 ตำรวจจับกุมตัวนายสิทธิเดชตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ที่ 4/2564 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 ข้อหาทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการได้ที่หน้าบ้านพักไม่มีเลขที่ หมู่ 1 ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา คดีนี้สืบเนื่องจากปี 2552 ในขณะที่นายสิทธิเดชยังดำรงตำแหน่งเป็นปลัดอบต.ลาดบัวขาวจังหวัดนครราชสีมา แต่กลับร่วมกับพวกทุจริตเบิกจ่ายเงินโครงการฝึกอบรมจำนวน 3 โครงการ ก่อนที่ภายหลังจะมีการตรวจสอบพบความผิด พร้อมดำเนินคดีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ระหว่างที่คดีอยู่ในชั้นพิจารณาของศาล นายสิทธิเดชกลับไม่ยอมไปฟังคำพิพากษา เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกตัดสินให้จำคุก รวม 3 กรรมเป็นเวลา 15 ปีจึงชิงหลบหนี จนนำมาสู่การออกหมายจับ พร้อมติดตามจับกุมตัวได้ดังกล่าว ในการสอบสวนนายสิทธิเดชให้การปฏิเสธเบื้องต้นจึงนำตัวส่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างโกงติดคุก อุทาหรณ์อย่าคิดโกง